สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มสาวลงรูปสวีทหวานหลังเพิ่งแต่งงานเข้าห้องหอเรียกว่าเป็นอีกเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโดยทาง Facebook ที่ใช้ชื่อว่าดวงจันทร์ใจดีได้ลงรูปที่เธอและแฟนนั้นหน้าซีดมากจนอดสงสัยไม่ได้ว่าไปทำอะไรมาโดยเธอได้โพสต์ข้อความว่ารูปคู่ของเราจะไม่ซ้ำเหมือนคู่อื่นคู่อื่นเขาจะหวานหวานสดชื่นสดชื่นคู่เราเค็มๆดูจากสภาพแดกบวยเค็มมาชัวร์ติดปากเต็มเลยสายหวานหลบไปวางแหละดูออกขอบคุณตาบังที่ให้ความร่วมมือทุกภาพชุดอยู่บ้านแหละไม่ดราม่านะหลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ในโซเชียลก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ2ภาพแรกไม่เท่าไหร่เจอภาพที่3โอ้ยขำท้องแข็งคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากินบวยเค็มมาแน่ๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้รักกันนานๆเหมือนกับตอนนี้นะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าขนาดนี้ให้น้ำเกลือเลยครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ